โอ้โยโอ้โยทำไมเหรอทำไมเหรอทำไมหรอฮะฮะฮะเล่นคอมยิงอะ่ะอุ้ยอุ้ยสายมันสายมันฮอนนี่อัดสวัสดีครับนี่พบก,กับรายการ ทำมึงได้ครับโอ้โหเดี๋ยวเจ็บกวกมั่งแล้วมึงจะร้องครับถามหนะ่อยพวกมึงเล่นกันอยู่เ่ะอเอ,<น>ออฮอนฮอนเออเอ้แอดอ่ะเคทซี่ทาาเอยคิดถูกจริงอ,อ,กกรอ่อทะ,ทะ,ทะที่โอ,อ,อ้ยกราอักอะงั้นเจสซี่งั้นวางสายแล้วเข้ามาพี่เคสซี่ ไอพีู่ดูดูตูดตูดููตตเคซี่อืดูเห็นเงียบเงียบแย่แก็อยู่กับผมดีอัดอยู่ใช่ไหม ไม่เบาวะเฮียสิโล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 โอเคโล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 นี่อาจอยู่เปล่าน่ะครับโหลดอะไรยังเตาเข้าเกมมาแล้วว่าวันนี้มีอีกนี้ด้วยอะเอลว่ะ ถ้าใครเคยเล่นเกมฮอนนคุณก็คุณก็น่าจะรู้คับว่าฮอนมันเป็นยังไงคือมันจะเปลี่ยนฮีโร่มันจะเปลี่ยนฮีโร่ทุกๆวันศุกร์นะฮะเออมันจะเปลี่ยนฮีโร่ทุกวันศุกร์นี่ค่ะ <'m> แล้วหลายคนอสุกไหมเอ๊ยนี่ใครไปรอยู่กับเจ้ากเก่านี่แหละจะมีใครอีกวะ ก็รอให้หัวห้องมันกดนไม่เป็นของของในฮอนของในฮอนกับของในดอดอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันนะมันไม่ของมันก็คล้ายๆกันแหละแต่อย่าเอาไปเปรียบเทียบเลยแม่สูยาก เอาไงมากวะมันก็เรียนแบบมาจากดอทหมดเลยอืมมันมดัดแปลงเองทำให้ภาพสวยขึ้นบาบา,บางฮีโร่ก็ไม่ได้อยู่ในฮอนเอ้ยบางฮีโร่ไม่ได้อยู่ในดอทนี่คะอย่างตัวนี้อัมมาลาครับอัมมาลาลายกดอดอรุณให้เกิดใครเล่นฮอ,อนอรูณจากครับอัมมาลาแม่องอนะเล่น ปุ๊บสกดิวหนึ่งแล้วโอ้โหกดคิวแรงนับรอบุ๊บสุ่มอ่ะก็รอแหละไอ้กวายดาตับก็โง่ไปหนึ่งนะเคซี่ก็ต้องทำหน้าต้องทำตาขยิบขยิบต่อไป สิอ่านสก,กิลแรกดิเอ้สก,กิลที่แคสีอฟนิกเวไม่อ่ะอ่านช <The funny S 1> ื่อฮีโร่ดิพโลมึงสมดินะ And <strength> here. อ่ะเรือ นี่เล่นอะไเนี่ยอะไรวะนี่เล่นแล้วหรอก็โูไปเรื่อยๆจนกว่าจะถล่มฐานแม่งได้ก็บุกไปเหอะคี่ไ้เอาเอาอะไรมากวะหลังหลังหลังอืมอันติช็อตเปี้ยงไอ้ไม่ได้ช็อตดิแล้ววะฉีดเออฉีด ขีดปุ้งเก็บเลือดเหลือครึ่งหลอดแบบพวกปอปอเก็บชิบหายหลังหลังอ่ะไฮโลเมือสิหขึ้นไปเก็บต้องเอาไพโลเอะนีเก็บที่ชอบบูือะไรจทีก แบบชอบบุกชอบบูไปฝั่งแมงือแบบชอบปุยจุดจุดสงสัยไม่ชอดอยากตีนะมึงคีฟป่ามันมันตีแรงไหวนี่นะมึงมึงตีแรงกว่าคีปธรรมดาอีกนะ ก็ใช่ไงสามารถฆ่าได้แต่มึงต้องเวลไอ้นี่เว้ต้องเวลสามขึ้นไปถึงจะตู้ไหวไม่งั้นตายกับตายนี่ฮะเล่นกับคนอื่นเดี๋ยวรอมึงอัพเฟ แต่เราเอาคลิปมาให้ดู <laughs> <Now it's out. coughs> no smoke without fire. I can see how the fire guides me. Can he? ฆ่าฮีโร่หรือฆ่าคิวฆ่าคิวฆ่าคีวบอกฆ่าเคซี่งฆ่าคีวบอกอะไรฮีโร่ฟังฟังเราหรือฟังหรือฟังแม่งก็จัดไปเลยจัดเลยสกิลวดไปเถอะ มึงเร็วเท่าไหร่แล้วสี่อืมเจ็บโยเจ็บโยขอแนะนำมาให้พอถึงเร็วเนี่ยให้อัพหนึ่งกับสกิลหนึ่งกับสกิลสองถึงเร็วห้าแล้วพอเร็วหกให้อัพสกิลสี่แล้วพออัพสกิลสี่เสร็จปุ๊บพวอว่าอะไรเอามันแบบอัพไปเรื่อยๆอ่ะยิ่งกว่าจะตายแล้ว ตัวอะไรอ่านชื่อวันนี้เป็นตัวยังไงเป็นตัวยังไเงไเคสซี่ที่มันถือลูกแก้วป่ะถือลูกแก้วแล้วเวลามันจะปล่อยเวลามันโจมตีมันจะปล่อยขึ้นพลังที่ไม่เคยสังเกตฮีโร่เล้ เคสี่ลูกเปล่าตันเท่าไหร่เลเวกตันแคคายดอดอตเอยเ์ยี่ห้าคิวหรอบัตลัส ื่อกี้มันขึ้นบัตรลาบไหมก็ no แสดงว่าคิวแล้วแหละเคตี้เคตี้ถามหน่ะมึงคิวอ่ะเออให้แกมึงคิวมึงต้องดูตรงนี้เว้ยมันจะแบบมันจะเป็นช่องว่าเราคิวไปเท่าไหร่ no อ่ะข้างบนนะ่ะข้างบนเออ สีเขียวเขียวไหนวะเขียวไหนแบบนั่นน่ะล้วก็เขียวเดอวงั้นเดี๋ยวมึงอัดคลิปเราเอามาให้กูดูเรือกูจะได้บอกถูกคอนเนะี่ยบอกตรงให้กันไม่อัพแบบอะไรให้เป็นแบบเจ็ดร้อยยี่สิบบองตรง ดูไม่รู้เนี่ยเห็ดเห็ดไขนะน,นะครับก็ต้องขอโจคไปก่อนครับตอนนี้เรจาจะสนนะไม่เยอะเลยวะเขียนเท่าไหร่นะที่มันมีเปอร์เซ็นต์เขียนด้วยปะ แปลว่าเลเวลเอ้ยเลเวลมันต้องดูตรงไ,ไหนนี่ไม่ใช่หรอตรงที่มันข้างๆเป็นรูปฮีโร่อ้าวมีปะอืึงเล่นรู้รูแรกมึงเล่นอะไรหมดไอ็นนี่ชัวร์เลยสึกซ้อมไม่แปลกใจเลยที่มึงจะโจ้หัวอะ Oh I'll Yes, see, the legion has destroyed our own car. Ha! That that map that plays a trail. Ashes to ashes. No smoke without fire. มาแล้วฮะกินน้ำฟังไงไปน้ำน้ววะโอ้โอ,โอ,โอ้ทุมแล้ววะเว,วันหยุดมันแบบเหมือนเวลาผ่านไปเร็วมาก

อยู่ฐานมนึงอ๋อท่นลมให้แตกเลยแล้วก็จบคิดสะจงจบคิดซะจบคิดเลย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 แล้วก็เลย,เลย,เลยแล้วก็จงเลยต่อไปจ้อจอ โอ้เคยได้ตอนยัเกียร์ให้เกิดเล่นกับเพื่อนแถวบ้านนะไม่รู้อ่ะ เฮ้ hey, พี่ซันจิเจสซี่ชุ๊พี่ถามในะช่วงนี้จะคุยกับพี่ซันจิตไหมเฮลโบลีเจนวินเฮลบอลนะโอเคนะครับก็ต้องขอจบไปก่อนเพียงเท่าน,นี้นะก็ <c oughs> <c oughs> เอาอย่างไม่จบ่ะ บจบแ,แล้วมึงแข่งไม่มีเลเวลตัวเองนะ,ม,ะมีแต่ละเบิกมีแต่ละเบิในเกมเจสซี่ในในเนี่ยชื่อในไมค้ากูเปลี่ยนชื่อเลยนะเป็นดารโปรง งั <łość> ้นเนี่ยเพราะกูเพอกูไม่จบแม่ก็จบเองเจสสี่เบ๊ะ